ได้มีการเปิดเผยคลิปวิดีโอนะคะ ที่เรียกว่างานแกะสลักค่ะ ในประเทศกัมพูชา ว่ากันว่าตอนนี้งานแกะสลักของกัมพูชา เป็นการเทปูนใส่แบบชำนาญ แล้วก็มีการใช้โมเพื่อสร้างกำแพงวัด ว่ากันว่าการที่ทำแบบนี้เพื่อทำให้นักท่องเที่ยวสามารถมาท่องเที่ยววัดในกัมพูชาได้รวดเร็วขึ้น เนื่องจากปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นปีวิสิตเขมร ชวนนักท่องเที่ยวและมีการโปรโมทการท่องเที่ยวในกัมพูชาโดยเฉพาะก่อนหน้านี้นะคะ ที่มีประเด็นมีการเปิดเผยเกี่ยวกับคลิปวิดีโอที่นักโบราณคดีจับได้ว่าชาวกัมพูชานั้นแกะสลักกำแพงวัดใหม่ ซึ่งเป็นแหล่งมรดกโลกที่ได้ขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโก มีหลายคนมาร่วมคอมเมนต์นะคะ ว่าไม่ว่าสมัยไหนเขมรก็ไม่เคยสนใจอยู่แล้ว เพราะว่าเขมรไม่ได้เป็นคนสร้างนครวัด เขมรไม่เคยมีช่าง ช่างทั้งหมดมาจากกรุงศรี ปราสาทนครวัด เขมรก็ไม่ได้เป็นคนสร้างก็เลยไม่รู้จักงานศิลป์ แบบนี้ควรจะแชร์ไปให้ยูเนสโกได้รับรู้ ไม่แน่อีกไม่นานนครวัดอาจจะถูกถอดออกจากแหล่งมรดกโลกจริงๆก็เป็นได้ บางคอมเมนต์บอกอยากจะรู้จริงๆว่ายูเนสโกรู้เรื่องนี้หรือเปล่า เมื่อก่อนมีการเปลี่ยนแปลงยังไง มีหลักฐานแบบไหน ยูเนสโกควรจะมาตรวจสอบได้แล้ว บางคนก็วิเคราะห์นะคะ ว่าสงสัยคนเขมรส่งคนมาดูงานที่วัดภูม่านฟ้าของประเทศไทย ไม่ได้มาคัดค้านอะไรหรอก แต่จะมาหาช่างให้ไปซ่อมแซมนครวัดหรือเปล่า บางก็ว่ากัมพูชาชอบอ้างว่าเป็นเจ้าของ เป็นต้นแบบ แต่ว่าซ่อมแซมเองและก็บูรณะเองไม่เป็น แปลกมาก ทำไมถึงต้องให้ไทยและอินเดียเข้าไปช่วยเหลือ จริงๆ ไม่ควรจะมีใครสอนและให้ความรู้อะไรอีกต่อไป ทั่วโลกเขาจะได้รู้ว่าชาวกัมพูชาสามารถจะดูแลศิลปะวัฒนธรรมดั้งเดิมที่เป็นมรดกโลกได้หรือไม่ บางคอมเมนต์บอกว่านี่แหละกัมพูชาเป็นจอมหลอกลวงแห่งจักรวาล บางคนก็วิเคราะห์นะคะว่าตอนนี้จริงๆยูเนสโกเขาก็จ้องดูอยู่ เพราะว่ามีการแก้ไขจากเดิมจนผิดไปจากต้นฉบับ กัมพูชานั้นเหมือนไก่ได้พลอย มีของที่มีคุณค่า แต่ว่าไม่สามารถรักษาเอาไว้ได้ อย่าหวังเลยว่าจะให้ใครไปช่วย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเคยไปเที่ยวนครวัดเมื่อห้าปีที่ผ่านมา เห็นคนนั่งแกะสลักใหม่ เป็นภาพมวย ภาพลอยกระทง แล้วก็ภาพอื่นๆอีกมากมาย เคยเห็นมาตั้งนานแล้วค่ะ แต่แปลกที่ยูเนสโกไม่เคยรู้เลย จริงๆ ควรจะมีการเอามรดกโลกคืนได้แล้ว เพราะว่าต่อให้เขมรไม่มีการเปลี่ยนแปลง เผ่าพันธุ์นี้ก็ไม่เคยมีคนที่มีฝีมือ ไม่เคยรู้จักศิลปะอยู่แล้ว เพราะมีแต่การใช้แรงงานมาตั้งแต่ยุคโบราณจนจวบถึงปัจจุบัน บางก็ว่าควรจะยอมรับว่าเขาพระวิหารเป็นของใครกันแน่ หลักฐานแบบนี้เห็นได้ชัดอยู่แล้ว หากเป็นยุคของกัมพูชาที่ได้ปกครองนครวัดมา ไม่ใช่ไทย หรือว่าไม่ใช่ขอม แต่ถ้ากัมพูชาทำแบบนี้ ควรจะต้องยกคืนให้กับต้นตำรับ เพราะว่ามีความสามารถที่จะดูแลได้ หากกัมพูชามีความสามารถที่จะดูแลศิลปะวัฒนธรรมและโบราณสถานได้ ก็ต้องสามารถบูรณะซ่อมแซมเองได้ บางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่แหละกัมพูชาอยากได้อะไรก็แค่สลักลงไปใหม่บนกำแพงนครวัดแล้วก็เคลมว่านั่นเป็นของเขมรทั้งหมดการบูรณะจริงๆแล้วจะไม่ทำขึ้นใหม่เช่นการแกะสลักแต่จะให้คงสภาพไว้และในส่วนที่ซ่อมแซมขึ้นมาก็ต้องให้สีที่แตกต่างกันบางคอมเมนต์บอกนี่แหละกัมพูชาไม่ยอมรับความจริงมีหน้าไม่ยอมให้นักท่องเที่ยวเข้าไปถ่ายรูปในนครวัดบางคนก็วิเคราะห์นะคะว่าสมบัติอันล้ำค่าแต่ชาวกัมพูชาทำให้หมดคุณค่าเองเขมรนั้นเป็นชนกลุ่มทาสไม่รู้ว่าอะไรควรหรือไม่ควรก็เลยไปทำลายสมบัติอันล้ำค่าที่มีอยู่ในประเทศของตัวเองบางคอมเมนต์ก็วิเคราะห์นะคะว่าการที่ชาวกัมพูชาทำแบบนี้อาจจะอยากสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ที่ผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริงเพื่อบิดเบือนความจริงแล้วก็อ้างสิ่งที่เลียนแบบไทยไปเป็นของตัวเองกะจะสร้างวัฒนธรรมใหม่ในยุคของเขมรปัจจุบันแล้วก็ลบล้างประวัติศาสตร์เดิมอันแสนจะต่ำต้อยเพื่อให้เด็กเกิดใหม่เข้าใจผิดและก็มีความเชื่อผิดๆบางคนก็วิเคราะห์ว่าชาวกัมพูชาอาจจะต้องการการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะเคลมวัฒนธรรมของไทยแล้วก็นำไปขอยูเนสโกเพื่อขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกวัฒนธรรมก็อ้างกำแพงที่แกะขึ้นมาใหม่ส่วนไทยเราทำไมปัจจุบันถึงนิ่งเฉยแบบนี้ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเขาพระวิหารเลยบางคนก็วิเคราะห์ว่าชาวกัมพูชานั้นคงไม่รู้ว่าผีบรรพบุรุษที่อยู่ในนครวัดเฝ้าดูการกระทำอยู่ที่ลบหลู่และบิดเบือนประวัติศาสตร์ของขอมในสมัยโบราณระบบก็กำลังถูกคำสาปแช่งให้ประเทศนั้นมีแต่ความวุ่นวายเพราะไม่ใช่เจ้าของที่แท้จริงบางคนก็วิเคราะห์ว่าศิลปะที่เขมรอ้างว่าแกะสลักใหม่มีใครเคยทราบไหมว่าเป็นงานสลักหินหรือว่างานพิมพ์ปูนหรือว่างานปูนปั้นแต่ลวดลายนี่ชัดเจนเหลือเกินว่าเป็นลายไทยก๊อปปี้มาไม่ใช่งานศิลปะแบบนครวัดโบราณเลยบางคอมเมนต์บอกว่าน่าเสียดายเหลือเกินทำลายลงจนหมดสิ้นไม่อยากให้อินเดียมาช่วยซ่อมแซมเลยเสียเวลาแล้วก็สูญเปล่าเพราะว่าซ่อมไปก็ไร้ค่ามีคนกัมพูชาคอยจะทำลายให้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็อ้างว่าเป็นของตัวเองบางก็วิเคราะห์นะคะว่ากัมพูชามีการศึกษาที่อยู่ในระดับที่จะต้องพัฒนาอีกมากควรจะมีวิธีคิดและทัศนคติรวมถึงผู้นำที่เน้นย้ำให้ประชาชนไม่สร้างความบิดเบือนและเรื่องราวที่ผิดให้กับคนรุ่นใหม่และควรจะยอมรับความจริงเพราะว่ามีหลักฐานชัดเจนไม่ควรยึดติดและจมอยู่กับอดีตที่มีความรู้อยู่ด้านเดียวโดยไม่หาความรู้ด้านอื่นมาประกอบเพื่อการอ้างอิงและควรจะมีหน่วยศึกษาวิจัยเพื่อค้นคว้าหาความจริงเพื่อที่จะพัฒนาประเทศบางก็ว่านครวัดเป็นหัวใจของกัมพูชาแต่กลับโดนทำลายโดยฝีมืออันหยาบๆแบบไร้อารยะต่อไปจะดูรูปแกะสลักแบบ original สงสัยจะต้องไปดูที่จีนเพราะว่าก๊อปปี้เอาไปไว้แล้วแล้วก็มีคอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะคะที่เขียนเป็นภาษาอังกฤษบอกว่าการตรวจความเก่าหรือว่าใหม่ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญมีเครื่องมือสมัยใหม่สามารถตรวจสอบได้ไม่ยากซึ่งจริงๆยูเนสโก สามารถตรวจสอบได้ว่าจริงหรือไม่ หากจริงอาจจะต้องโดนถอดถอนและมีบทลงโทษตามกำหนดที่ยูเนสโกนั้นมีอยู่ เพื่อไม่ให้ประเทศอื่นเอาเป็นเยี่ยงอย่าง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าศิลปะนั้นมีเอกลักษณ์ของแต่ละยุคแต่ละสมัยของแต่ละอาณาจักร สิ่งที่ชาวกัมพูชาทำไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นและมีบางคนมาวิเคราะห์นะคะ ว่าการที่ชาวกัมพูชาแกะสลักเพิ่มลงไปใหม่ เป็นการแกะสลักในแบบไทย ทั้งรูปลักษณ์และลายก็เป็นลายไทย ทั้งรูปคน รูปเทพ เป็นรูปแบบของไทย ซึ่งแตกต่างกันมากกับรูปแกะสลักโบราณดั้งเดิมของกำแพงนครวัด โดยสาเหตุที่เป็นเช่นนั้น เพราะกัมพูชาเห็นประเทศไทยเจริญกว่า และประเทศไทยได้นำเสนอศิลปะวัฒนธรรมดั้งเดิมของไทยแท้ๆต่อชาวโลก จนเป็นที่โดดเด่นและเป็นที่รู้จัก ส่วนกัมพูชายังไม่สามารถทำให้เหมือนประเทศไทยได้ ก็เลยใช้วิธีเรียนลัดคือการเลียนแบบทุกสิ่งทุกอย่างของประเทศไทย แล้วก็อ้างว่ากัมพูชานั้นเป็นต้นตำรับ ทั้งๆที่ทั่วโลกตอนนี้ทราบกันแล้วว่าความจริงคืออะไร พฤติกรรมของกัมพูชานั้นเป็นอย่างไร เมื่อก่อน ก่อนที่กัมพูชาจะเกิดความขัดแย้ง ไทย กัมพูชา ลาว ได้มีความเจริญที่ไล่เลี่ยกัน ไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่นัก จนถึงยุคปฏิวัติกัมพูชาและลาวก็ยังจมปลักอยู่ในวังวนของความขัดแย้งเป็นเวลานาน ส่วนประเทศไทยไม่มีความขัดแย้ง จึงทำให้สามารถพัฒนาประเทศไปได้เรื่อยๆ โดยมีการเปิดรับนักลงทุนจากต่างชาติให้เข้ามาสร้างโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ทั้งพัฒนาทางด้านการศึกษา การสาธารณูปโภค การสาธารณสุข ส่วนกัมพูชามัวแต่ยุ่งอยู่กับความขัดแย้งภายในประเทศ กว่าจะรู้ตัวก็หลายสิบปี ตามไม่ทัน ก็เลยหาวิธีเรียนลัดที่จะตามให้ทัน แต่ก็อยู่ติดกับกับดักหนี้จีน แล้วก็ยิ่งแย่ขึ้นไปอีก เพราะว่าไม่มีอะไรได้มาโดยง่าย เช่นเดียวกับสิ่งที่กัมพูชาได้มา แต่กลับอวดอ้างว่าเป็นความเจริญ ซึ่งได้ย้อนกลับไปทำลายชื่อเสียงของประเทศ บางคนก็แสดงความคิดเห็นค่ะ ว่าแหล่งโบราณสถาน เวลาบูรณะจะแตะต้องให้น้อยที่สุด เพราะว่าเป็นเหมือนจดหมายเหตุจากในอดีต ว่ามีการทำอะไรไว้ แต่กัมพูชากลับเล่นบูรณะแบบแต่งเติมเสริมแต่ง หรือว่าลบออกเป็นการดัดแปลงประวัติศาสตร์ หากผ่านไปอีก หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ปี จะต้องมีความผิดเพี้ยนอย่างแน่นอน โดยบางคนก็มองว่านครวัดเป็นสิทธิ์ของกัมพูชา กัมพูชานั้นเป็นเจ้าของโดยชอบธรรม แต่ว่าอารยธรรมของนครวัดอย่างแท้จริง เป็นของอินเดีย ซึ่งเป็นเจ้าของอารยธรรม โดยปัจจุบันนี้ชาวอินเดียก็ไม่มีใครรับได้แล้ว